เดินมาปึ๊บ ถอยหลัง โอเค เดี๋ยวเดินหน้าไปอีกสักรอบ ชึบอ้ายมันผิดทาง <laughs> ตัวดำ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ ArtRock Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำ NPC นะครับ ให้เป็น NPC นะครับ ต้อนรับหน้าประตูนะครับ เวลาให้เราเดินเข้าประตูนะครับ ให้มันทำท่าเหมือนกับโค้งนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนนะครับ แล้วก็ สอนการทำทิศทางการหันหน้านะครับ แบบนี้คือมันหันไปมั่วนะครับ พอเราทำ trigger เสร็จแล้วมันก็จะหันหน้ามาทางเดียวกันนะครับ แต่ก็มีบางตัวนะครับที่ไม่หันนะครับ คือมันดื้อ <laughs> มันดื้อ มันหันไม่ครบทุกตัวนะครับ วันนี้เราจะมาสอนกันนะครับ ไปดูกันเลย อย่างแรกนะครับ เดี๋ยวผมหาพื้นที่ว่างก่อนนะครับ เราต้องจำลองเป็นประตูนะครับ เป็นประตู กว้าง2แล้วกัน trigger ก็จะเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับ ถ้าใครดูคลิปนี้ สอนเร็วไปก็ ลองกลับไปดูคลิปที่แล้วก็ได้นะครับ มันเหมือนกันนะครับ แค่เพิ่ม trigger อะไรมานิดหน่อยนะครับ เราก็จะวาง NPC นะครับ เดี๋ยวผมขอไปทำเป็นตัวใหม่แล้วกันนะครับ เบื่อตัวนี้ละ มาที่สิ่งมีชีวิตนะครับ กดเพิ่ม แล้วก็หา ตัวใหม่นะครับ สร้างใหม่ บวก โมเดล ชุดตกแต่งแล้วกัน กดเพิ่มนะฮะ ตัวนี้ มันน่ารักดีนะครับ แล้วก็ตัวผีน้อยนะครับ ตัวนี้ตัวหนึ่ง เป็นลักษณะที่ ไม่ต้องขยับนะครับ ไม่ขยับแค่นี้แหละ เอาแค่นี้ บันทึก เพิ่มเข้ามา ต่อไปเดี๋ยวเอาตัวที่2เอาใหม่ ตรงนี้ ตั้งใหม่ กดตัวนี้เลย ไปเปลี่ยนเป็นเลข2 แล้วก็เปลี่ยนโมเดล อันนี้ โอเค บันทึก เพิ่มเข้ามา2ตัวแล้ว เข้าสู่เกม จากนั้นเราก็ ที่แก้ไข เราจะได้มา2ตัวนะครับ แบบนี้ วางไป อันนี้มันจะหันหน้ามั่วอยู่นะครับ 2ตัวไหนดูหน้าหน่อยสิ น่ารัก น่ารัก อันนี้จะมีผมด้วย เพราะว่าใส่ผมมา <laughs> เป็นผมผู้หญิง มีติด รูปหัวใจครับ เป็นทรงผมธรรมดานะ เราลืมมาออก จากนั้นนะครับเรามาสร้างขอบเขตกัน สร้างขอบเขตนะครับ ขอบเขตอันนี้ก็จะคลุมเอาคลุมแบบนี้เลยนะครับ ขยับมาด้านหน้านิดนึงนะครับ นี่ประมาณนี้ แล้วก็คลุมไปยันประตู นะครับ นี่เลย ปุ๊บ เป็นขอบเขตที่4นะครับจำชื่อกันไว้ด้วย เราต้องใช้ขอบเขต4ออกจากโหมด เครื่องมือ นี่ตรงนี้คือจุดเริ่มขอบเขตเนาะ จำไว้ เอาทำเบี้ยวนี่มา ทำให้มันเหมือนกัน โอเคเดินตรงมานี่ปุ๊บมันก็จะทำการครบเรานะครับเราก็จะเดินเข้าไป เป็น trigger เกี่ยวกับการเหมือนเป็นทหารเฝ้าประตูเราเลยเนาะ โอเค เรามาทำ trigger กันนะครับ trigger ก็เหมือนเดิมกับคลิปที่แล้วเลยนะครับ จะสร้างกลุ่มใหม่ให้ดูก็จะไปเร็วเลยนะเพราะว่าเคยสอนไปแล้ว อันแรกก็คือการสร้างกลุ่มนะครับก็คือ สิ่งมีชีวิตเข้าสู่ขอบเขตเลือกขอบเขตที่4นะครับเมื่อกี้ เราสร้าง4มาแล้ว ทำให้ สิ่งมีชีวิต มาที่กลุ่มสิ่งมีชีวิตเพิ่มเข้ากลุ่ม คลังตัวแปรสร้างกลุ่มใหม่นะครับ จะพิมพ์ว่าทหารแล้วกัน เพิ่มเข้ากลุ่มทหาร ต่อไปเป็น trigger เปล่านะครับ ทำให้สิ่งมีชีวิตนะครับที่ trigger เหตุการณ์ ทำท่าทางเราก็เลือกท่าทาง เป็นท่ายังไงวะ ท่าขอบคุณปะ ลองดูก่อนนะครับว่าใช้ท่านี้หรือเปล่า ต่อไปเป็นการกระทำของเรา เฮ้ยลืมอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือการหันหน้า ลืมไปเลย มาที่สิ่งมีชีวิตเปลี่ยนทิศทางการหันหน้านะครับ อันนี้ก็คือเรายังไม่รู้นะครับว่า ทิศทางนั้นคือทางไหนนะครับกด0ไปก่อน เดี๋ยวเรามาค่อยมาลองกัน trigger ที่3เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อ trigger ที่2ก่อนนะครับ ขอบคุณมันเป็น trigger ขอบคุณนะ trigger ที่3ก็คือเมื่อเราเข้าสู่ขอบเขตนะครับ เป็นขอบเขตที่4ไหนล่ะ เมื่อเข้าสู่ขอบเขต4อันนี้ ทำให้ กลุ่มสิ่งมีชีวิต ใช้งาน trigger กับกลุ่มนะครับ เราก็เลือกเป็น trigger ขอบคุณกับกลุ่มทหาร ตรงนี้ก็เป็นจริง โอเค ลอง test หน่อยได้ไหม ยังไม่ได้ฮะ ก็ต้องออกเข้าใหม่ละมั้ง เพราะว่า trigger มันยังไม่ทำงานนะครับ เพราะว่า เหมือนมันจะยังร้อนๆอยู่ เราออกเข้าใหม่ เข้าเป็นโหมดการเล่นนะครับ แบบนี้ เราก็วิ่งไปดูก่อน เข้าทีเดียวแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับ ไหนลองดูก่อน จะทำ trigger ไหม ชวบเห็นไหม ทำท่าทางแล้วนะครับ เราเข้าขอบเขตปุ๊บ มาทำ แต่ตอนนี้คือมันยังไม่หันหน้านะครับ มันหันไปทางศูนย์ ต่อไปนะครับ เราก็ลองมากำหนดทิศทางดูนะครับว่า มันคือทิศทางไหน อันนี้ศูนย์นี้น่าจะเป็นทิศใต้นะ เราดูจากแมปเรานะครับ นี่เราหันหน้าไปทางทิศเหนือ ทางนู้นก็น่าจะเป็นทิศใต้นะครับ ทิศเหนือทางทิศตะวันตก ทิศตะวันออกนะครับ ทิศตะวันออกคือด้าน นู้นด้านที่มีเยอะๆนะครับ อันนี้เป็นทิศตะวันตกนะครับ เราต้องการให้มันมาทิศเหนือ เรามาดูกันนะว่า เราต้องใช้ กี่องศานะครับ เทสก่อน เดี๋ยวถอยมานิดนึง เปลี่ยนนะครับ เป็นโหมดการเล่น แก้ trigger ขอบคุณนะครับ แก้องศานะครับ เราก็ลองป้อนดูนะครับ มันตรงนะครับ ก็จะเป็นพวก 0 90 180 -90 -180 อะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่า 360 360 กับ 0 ก็น่าจะเท่ากันนะครับ แล้วก็เอาเป็น 90 ดูนะครับ เมื่อกี้ 0 แล้ว 90 90 คือทิศไหน 90 คือทิศนู่น คือทิศตะวันตกนะครับ 90 จำไว้ด้วยนะครับ จดไว้เลยก็ได้นะครับ เวลาใครอยากเอาไปทำแมปนะครับ 90 คือทิศตะวันตกนะครับ เอาหันไปทางไหนนะ <laughs> หันผิดทางนะครับ แสดงว่า 180 คือทิศนี้เหรอ เดี๋ยวลองดูนะ 180 คือทิศเหนือไหม 180 เราต้องเทสดู ปุ๊บ เห็นไหม มันหันมาทาง 180 นะครับ หันมาทางเรานั่นเองนะครับ <laughs> มีการหันมองนะ มันเดินเข้ามาปุ๊บ แต่ถ้าเราอยากทำให้มันหันหน้ากัน ก้มลงมาตรงกันข้ามนะครับ ก็ต้องทำ2 trigger นะครับ แบ่งขอบเขตไปเลย ขอบเขตเจ้าขาวกับเจ้าดำนะครับ เป็น2ตัว ให้มันหันหน้าลงมาฝั่งนี้ ตัวนี้ก็หันมาฝั่งนี้ ประมาณนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ใครอยากทำเลยนะครับ เราจะเอาแค่นี้ก็พอนะครับ 180 นะครับ อีกอันก็น่าจะเป็น เท่าไหร่ล่ะ 270 ป่ะ ไปหันไปทางนู้นอ่ะ ไม่แน่ใจนะครับ ก็คือบวกเอาทีละ 90 90 นะครับ ก็จะได้องศาพอดี ราชาม้า แล้วก็เดินมานะครับ แบบนี้ ไอ้หันมีทาง <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ เดินมาปึ๊บ ถอยหลัง โอเค เดี๋ยวเดินหน้าไปอีกสักรอบ ชึบไอ้มันผิดทาง <laughs> ตัวดำ มันก็จะเป็นบั๊กหน่อยนะครับในการหันนะครับมันไม่ค่อยหันตามประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูตัวนู้นมันก็มีบั๊กอยู่นะครับ เนี่ย มันมีบางตัวที่ไม่ทำตามกฎทริกเกอร์ของเรานะครับ ฆ่ามันทิ้งซะ นู่นหันหลังก็มี <laughs> ไม่เป็นระเบียบนะครับโอเคครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอ จบไว้เพียงแค่นี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย บายบายถ่ายตรงนี้ โบกมือ หันมาหันมา